วันที่แปดค่ะ วันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการกินตำแตงนะคะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าการกินเผ็ดตอนท้องว่างนะคะ มันทำให้เราแสบท้องมาก คือวันนี้เราแสบท้องมากๆเลย เป็นเพราะว่าเรากินเผ็ดนั่นเองนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ ไม่เลี่ยน อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยชีสเค้กชาเขียวนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านคีโตนะคะ อันนี้เราแบ่งกินหลายมื้ออยู่นะคะ เราไม่สามารถกินมื้อเดียวได้ เพราะว่า ด้วยความที่เขาเป็นชีสเค้กอะค่ะ มันแอบเลี่ยนนิดนึง แต่อร่อยนะคะ หอมชาเขียวมากๆเลย มื้อเย็นค่ะ เราก็กินหอยแมลงภู่ลวกนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด วันที่เก้าค่ะ วันนี้เราก็ทำต้มเลือดหมูกินเองนะคะ กินได้หลายมื้อเลย แต่ มันอร่อยน้อยกว่าต้มเลือดหมูธรรมดานิดนึงอะค่ะ แต่ก็กินได้อยู่ ตอนกลางวันนะคะ เราก็ลองอบ หมูกรอบเองนะคะ ซึ่ง พังจ้ะ ไม่สำเร็จ ตอนเย็นนะคะ เราก็มาต่อต้มเลือดหมูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ต้มเลือดหมูกิน แล้วมันสบายท้อง มันอิ่มแบบสบายท้องมากๆเลยนะคะ วันที่สิบค่ะ วันนี้เราลองทำเป็น ผัดเส้นแก้วค่ะ ใส่กะหล่ำ มื้อกลางวันนะคะ แล้วก็กินต้มเลือดหมู ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยอร่อยแล้ว วันที่สิบเอ็ดค่ะ วันนี้เรากินปลาลวกนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ต่อด้วยชาอูหลง อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ มื้อกลางวันค่ะ เราก็ยำเส้นแก้วมากินนะคะ แต่ก็ ไร้ผักอีกตามเคยนะคะ ตอนเย็นค่ะ เราก็กลับมาทำชูชีปลากิน ซึ่งมันไม่อร่อย มันเหม็นคาวทุกคน
อืม เค็ม <laughs> เค็มปีเลย <laughs> ค่ะ
วันที่สิบสองค่ะ วันนี้เราปนเปื้อน เพราะว่าวันนี้เรามาหาเพื่อนนะคะ เราก็ซื้อไก่เลี้ยงเพื่อนแล้วเราก็กินไปสองสามไม้นะคะ ก็ปนเปื้อนนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ เราไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าปนเปื้อนหรือว่าหลุดดี แต่สำหรับเราแล้วเราปนเปื้อนแล้วกัน อันนี้ก็เด็กๆนะคะที่หน้าวัด เราเอาอาหารไปให้ประจำนะคะ เขาก็จะไม่กัดเรา เมื่อก่อนแก๊งนี้มีเยอะมากเลยนะ แต่หายไปหมดแล้ว ตอนเย็นค่ะ เราก็มาทำน้ำตกปลานะคะ อันนี้ก็ไม่อร่อยอีกแล้ว อันนี้เราอยากกินของหวานนะคะ เราก็เลยลองทำวุ้นดูนะคะ อันนี้เป็นวุ้นกะทินะคะ ก็ทำมั่วๆนะคะ ก็รสชาติก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้อร่อย เราจะบอกว่าอันนี้เป็นการทำวุ้นครั้งแรกของเราเลยนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะ เราก็ทำตามสูตรใน YouTube นะคะ แล้วก็ใส่สารให้ความหวานลงไป อันนี้ก็จะเป็นวุ้นที่ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะแพ็คไปกินพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะทำปีกไก่น้ำแดงค่ะ วันนี้ทำมั่วๆเอา เราก็ทอดไก่ก่อนนะคะ ด้วยน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ลงไป อันนี้เราดูในเพจมานะว่าซอสอันนี้คีโตสามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาล แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆเลยนะ ไม่มีความเป็นน้ำๆเหมือนแบบซอสมะเขือเทศปกติเลยวันที่สิบสามค่ะ วันนี้เราก็กินวุ้นที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ วุ้นกะทิ แล้วก็กินชาเขียว แล้วตอนกลางวันเราก็กินไก่น้ำแดงที่เราทำมาเมื่อวานนะคะ
อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นของเรานะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยและดอกคาโมไมล์นะคะ ของดอยคำ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาล แต่ว่ารสชาติมัน มันโอเคอยู่นะ อืม ทำไมเรารู้สึกว่าเราแบบเบื่ออาหารน่ะ ทุกครั้งที่เราลดน้ำหนักอะค่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากกิน ซึ่งเราทำอาหารกินเองใช่ไหมคะ เราทำกับข้าวไม่อร่อยมากๆเลยนะ แล้วพอเรากินเข้าไปอะ เราก็รู้สึกไม่อยากกินแล้วอะ เราอยากร้องไห้ทุกครั้งเลยเวลาลดน้ำหนัก อาหารที่เรากินแต่ละครั้งมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยอะ เราไม่อยากลดแล้วอะ เราเบื่อ สัปดาห์นี้เรารู้สึกเบื่ออาหารมากเลยอะ เราไม่ชอบสารให้ความหวาน มันหวานแปลกๆ มันไม่อร่อย มัน มันทำให้เราไม่อยากกินอะ เราเบื่อ เราคิดถึงข้าวอะ คิดถึงขนมปัง